ทักทายทุกคนนะคะ มื้อนี้กินข้าวแล้วก็มาย่างย่อยอีกคือเก่านะคะ ถนนเส้นบ้านนะคะ รถบ่ค่อยหลายค่ะเส้นนี้ กินข้าวกันอิ่มหรือยังคะ ทักทายทุกคนจ้า ย่างออกกำลังกายเนาะค่ะ ย่างย่อย กินอิ่มหลายก็แน่นท้องนะคะ ย่างมื้อละรอบสองรอบคือเก่านะคะ ย่างกับลูกชายสองคนจ้ะ มาลูกเลี้ยวกลับลูก มาลูกมา <laughs> อยู่ข้างหลังแม่นะคะ ย่างออกกำลังกายนำกันนะคะ ย่างมื้อละรอบสองรอบคือเก่าค่ะ ไกลเติบอยู่เด้อค่ะ หน้าปากซอยพุ่นนะคะ แถวโรงแรมเลยนะคะ ดีแต่ว่าเส้นนี้รถบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ มาเรื่อยๆค่ะ มาย่างได้นะคะ ย่างได้หลายรอบแล้วนะคะ อันนี้รอบที่สามนะคะ รอบที่สามนั่งอัดคลิป <laughs> ย่างกับไตเติ้ลสองคนค่ะ มื้อนี้พ่อเพิ่นเข้าไปก่อนล่ะค่ะ เหลือแม่กับลูกสองคน พ่อเพิ่นย่างก่อนแล้วนะคะ เข้าในบ้านก่อนแล้ว แม่กับลูกออกมาย่างทีหลัง <laughs> หลีกล้อง <laughs> ลูกชายหลีกล้องค่ะ แต่ย่างก็เซาแหบๆแล้วค่ะ กินหลายน้ำหนักก็ขึ้นนะคะ ย่างออกกำลังกายนำ มื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะค่ะ ไผว่างก็มาเด้อ มาย่างนำกันค่ะ ย่างก็เซาแหบๆแล้วเดะเนี่ย <laughs> อะไรลูก เอาเดิน สวัสดีครับหน่อยลูก สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้ย เข้ากล้องนำแม่แหน่ สวัสดีครับ
ไม่เอา
<laughs> มาเลี้ยว โอ้ย ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยแล้วค่ะ <laughs> ขนาดบ่ได้แล่นเนาะค่ะ ย่างเอาเดะนี่ มาย่างเป็นหมู่กันแหน่เด้อค่ะ <laughs> ดีแต่ว่ามีลูกย่างเป็นหมู่เนาะค่ะ ย่างเป็นหมู่แม่ออกกำลังกายนำแม่ แม่อ้วนหลาย <laughs> รอบสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ดีแต่ว่าอากาศเย็นๆเนาะค่ะ บ่เมื่อยหลาย ปกติถ้าย่างช่วงอากาศร้อนร้อนนี่ โอ้ย บ่ไหว จ้า เจอกันอีกที่คลิปหน้าเด้อค่ะ ทุกคน